รอยมาเต็มอะตรงเนี้ยขัดไม่ออกนะขัดวนไม่ต้องแรงจางลงไปเยอะเลยมันจะเป็นรอยที่มันเกิดการซ้ำๆของเล็บเราที่มันเปิดประตูรถอย่างเงี้ยทุกวันเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาลองใช้D1Spec ครีมขัดสีลบรอยตัวเนี้ยไม่ทำลายสีรถแล้วก็ไม่กัดสีรถตอนง่ายๆนะเราเอา ครีมเนี่ย ใส่ลงไป บีบลงไปตรงที่มันเป็นรอยไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็ขัดมันขัดเบาๆขัดมันวนเป็นก้นหอยเบาๆเลยขัดวน ขัดวนไม่ต้องแรงคือเดี๋ยวนะผู้หญิงขับรถเองบ่อยขับรถคนเดียวใช้รถคนเดียวคือมันทำง่ายๆเลยสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งออกรถมาใหม่หรือว่าแบบเพิ่งมีรถตัวเนี้ยตัวเดียวจบคือหาซื้อได้เองแล้วก็ใช้ง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำลายสีรถพกติดรถไว้เลยเราไปซื้อของใช่ปะขึ้นรถป้าบกุญแจโดนปุ๊บเอ้าเป็นรอยละคือเราห่วงรถเนาะเรารถมาซื้อมาใหม่อ่ะคือเราเปิดปุ๊บเราขัดตรงเนี้ยได้เลยขัดเลย รอยยิ่งรอยใหม่ๆอ่ะยิ่งออกง่ายมันลึกเกินชั้นสีลงไปชั้นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยขัดไม่ออกกันนะในส่วนตรงประตูจับเนี้ยเราใช้ทุกวันอยู่แล้วมันต้องเกิดร่องรอยอยู่แล้วยังไง ทุกคนดู คือแบบจากรอยเยอะๆอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ย จางลงไปเยอะเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องวนแล้วว่ารถเราจะเกิดรอยง่ายๆรอยเล็กนิดเดียวสำหรับคนรักรถอ่ะก็ถือว่ามันจะกระทบต่อใจเรามากแล้วอ่ะทางให้ดีซื้อติดรถไว้นะ